สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ แปด กันยายนนะคะ จัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะ วันจันทร์ที่ เก้า กันยายนค่ะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นนะคะ แพ็คให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย คลิปนี้จะเป็นไม้กระถาง เอ่อ ไซส์ ห้าจุดห้า หก นิ้วนะคะ บางต้น ห้า นิ้ว บางต้น หก นิ้ว เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งไปเป็นต้นๆเนาะเป็นไซส์ใหญ่อะค่ะ ลูกค้าคือเอาไปอัพขึ้น เก้า ขึ้น สิบ ได้เลย ไซส์ตั้งต้นแม่ได้เลยนะคะ อ่า ค่าส่งเหมือนเดิมจ้า โอนเหมาเหมา สี่สิบ บาท ปลายทางเหมาเหมา หกสิบ บาทนะคะ ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ คลิปนี้เป็นไม้มันต้นใหญ่เนาะ กระถางเดียวแม่ค้าก็ส่งให้ แล้วก็มีแถมไม้ค้ำบอนให้ทุกต้นนะคะ แถมไม้ค้ำบอนให้ทุกต้นเลย ซี เอฟ หนึ่งต้นก็เอาไปหนึ่งอัน เป็นไม้ค้ำบอนแบบล้อมลวดเส้นเดียวให้นะคะ ไม่ได้เอาลงมาโชว์ให้ดูเนาะนะคะ ก็คือแถมไม้ค้ำบอนให้ทุกต้น ซื้อห้าต้นก็เอาไปห้าอัน ก็คือซื้อกี่ต้นก็แถมให้หนึ่งอันนะคะ ไม้ค้ำบอนให้ ค่าส่งเป็นแบบเหมาจ้ะ แล้วก็ถูกใจต้นไหนค่อยๆดู แล้วก็จดชื่อบอนนะคะ โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้มีอะไรบ้าง อ้อมีใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูของแม่ค้ายังมีของอยู่ตลอดนะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลนะคะ แพ็คเป็นถุงละ หนึ่ง กิโลทั้งหมด ห้า แพ็คนะคะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโล โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางรับ สิบ กิโลจะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูค่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ คลิปนี้มีอะไรบ้างแม่ค้าแจ้งเบอร์ไปหรือยัง สนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ใครมีไลน์ทักไลน์ได้เลย ไลน์ก็แอดเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือใครเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่แล้วพิมพ์สั่งใน inbox ได้เลยนะคะ ได้ทุกช่องทางเลย แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์ก็คือยกหูโทรศัพท์ กดเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์นี้เลยโทรหาแม่ค้านะคะ เดี๋ยวทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าได้ สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนจ้า ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันคลิปนี้มีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าไก่ฟ้าพญาลอนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอ อยู่ในไซส์กระถาง ห้า นิ้วจ้ะ มีว่างอยู่สักประมาณ หก ต้นนะคะ ให้อยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ใครชอบไก่ ใครกำลังเก็บไก่อยู่นะคะ ตัวนี้น่าสวยค่ะ พื้นแดงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทจ้ะ ต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ ป้ายสวยๆมาแบบนี้เลย น่าจะว่างกระถางเดียวนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์ไซส์นี้ไปตั้งเก้าตั้งสิบได้เลย ให้อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีกระถางเดียวจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าดาริกานะคะ เป็นไม้แยกหน่อฟอร์มใหญ่แล้วก็สวยเลยนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วจ้ะ ดาริกาไปอัพกระถางเอานะลูกค้า ฟอร์มใหญ่เบิ่มๆแบบนี้เลย ต้นนี้ใครรับ ดาริกาแม่ค้าขออยู่ที่ ไซส์นี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองร้อยยี่สิบบาท ไซส์แม่พันธุ์แล้วล่ะ เป็นไม้แยกหน่อด้วย มีหัวหมดแล้วนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ ดาริกา ต้นนี้ก็ไม้แยกหน่อนะคะ สีคุณปลื้มนะคะ ไม้แยกหน่ออยู่ในกระถางหกนิ้วเช่นเดียวกัน มีอยู่สามหน่อนะคะ มีสามต้น สามหน่อ สามต้นนะคะ ต้นใหญ่เลยไปอัพตั้งแม่ได้เลยลูกค้านะคะ ไม้สวยเป็นไม้ป้ายน้ำตาล ป้ายแดงแบบนี้นะคะ ไปเก็บเกสรตั้งแม่เก็บเกสรได้ สีคุณปลื้มนะคะ ถ้าใครรับแม่ค้าขออยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ มีสามต้นจ้ะ หนุมานประสานกายนะคะ ท็อปสุดในรุ่นของตับรามเกียรติ์เลยนะคะ ไม้ตัวนี้นะคะ ทุกวันนี้ราคาจับต้องได้แล้ว เป็นความฝันของใครหลายๆคนที่อยากจะเก็บนะคะ หนุมานประสานกายให้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีอยู่สามต้นจ้า ต้นนี้นายทองเหม็นนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วจ้ะ ฟอร์มสวยๆเต็มๆแบบนี้เลย กัดสีแดงมาแล้วงามๆแบบนี้นะคะ นายทองเหม็นอยู่ในตับวีรชนนะคะ ให้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้า มีอยู่สักประมาณสิบต้นนะคะ เก็บได้เก็บเลยทำเป็นฟอร์มกอจะสวยมากนะคะ หน้าสวยหน้าชัดกัดสีเต็มมาแล้วจ้า ต้นนี้พรพุทธะนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ตั้งแม่เลย อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยไปขึ้นเก้านิ้วสิบนิ้วได้นะคะ ฟอร์มเบิ่มๆ หน้าชัดๆแบบนี้นะจ๊ะ พรพุทธะนะคะ ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เอาไปปุ๊บวางปั๊บสวยเลย เม็ดมาทั้งสามสีนะคะ ขอบใบตัดสีแดง ลวดลายสวยงามมาก ฟอร์มใหญ่เลยนะคะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า พระรักษานะคะ ต้นนี้สวยสะโพกกว้างนะคะ หน้าเริ่มชัดมาแล้ว ฟอร์มใหญ่นะคะ กระถางหกนิ้ว อัพขึ้นเก้าขึ้นสิบได้เช่นเดียวกัน พระรักษานะคะ ตั้งแม่ได้แล้วนะ ให้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ หลวงพ่อพูนนะคะ บอนใบไผ่ตับเกจินะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ หลวงพ่อพูนให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เศรษฐีเงินล้านนะคะ หรือว่าปราสาททองด่างนั่นเอง อยู่ในกระถางหกนิ้วจ้ะ หน้าสวยๆ ฟอร์มใหญ่ๆ ล้นๆกระถางหกมากๆเลย ไปอัพขึ้นเก้าขึ้นสิบนะคะ นี่นะ ล้นมากๆนะคะ หน้าแดงชัดแล้วก็ด่างชัดตัดกันเลยนะคะ แดงขาวสีตัดกันเลย เศรษฐีเงินล้านหรือว่าปราสาททองด่างนะคะ กระถางนี้คออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า มีสักประมาณหกต้นนะคะ หน้าสวยๆติดด่างทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะ ด่างสวยๆ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า บอนใบไผ่นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่านกฟินิกซ์นะคะ ตัวนี้ด่างสวยนะคะ ด่างได้อีกหลายมิตินะคะ นกฟินิกซ์ ให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท กระถางหกนิ้วค่ะ มีอยู่สามต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ ใบไผ่สวยมาก ทรงใบเชิดแบบนี้เลย สีดำ สีดำอมแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ ชื่อว่าเทวาราหูนะคะ สวย สวยจริงๆนะคะ ไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ เทวาราหูกระถางนี้อยู่ในไซส์หกนิ้ว ขออยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ เทวาราหูใบดกมากนะคะ ใบไผ่ใบดกทรงใบเชิดแบบนี้เลย นี่ให้ดูสีชัดๆ สีมันจะไม่ได้ดำอย่างเดียวนะคะ จะดำอมน้ำตาลอมแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ มันเป็นไม้แบบใส dark ที่สวยมาก ทรงสวยจริงๆ เทวาราหูค่ะ สองร้อย บาทจ้า ต้นนี้นะคะ Sunset Sky นะคะ Sunset Sky อยู่ในกระถางหกนิ้ว วันนี้แบ่งให้สองต้น หน้าสวยมากทั้งสองต้นนะคะ ราคาไม่ถึงพันลูกค้า ไปอัพขึ้นไซส์ แปดเก้านิ้วได้เลยนะคะ อันนี้อยู่ในหกนิ้วล้นๆแล้วนะคะ Sunset Sky นะคะ ให้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห เดี๋ยวดูหลอดใหม่ หลอดใหม่มาแน่นอนนะคะ ป้ายแล้ว นะคะ ป้ายแล้วไม่หลุดนะคะ Sunset Sky เก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมากลูกค้า ใครตามหาอยู่ ใครอยากเก็บนะคะ แม่ค้าแบ่งปันให้ราคาไม่ถึงพันนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท Sunset Sky อันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สอง ต้นที่สองหลอดยังไม่มา เพิ่งกลางใบตัวนี้นะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท หน้าสวย หน้าชัด อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ แบ่งให้สองต้นนะ หน้าสวยอยู่สองต้น อันนี้แบ่งให้สองต้น ต้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ต้นที่สอง รับต้นไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยจ้ะ ไม้เหลืองนะคะ มีชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว ฟอร์มสวยๆเลย ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์ ต่อด้วยเหลืองอีกหนึ่งตัวนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าทองรัตนโชตินะคะ ทองรัตนโชติเป็นไม้ที่กัดพื้นสีแดงขอบใบแดงก้านดำนะคะ เป็นไม้เหลืองนะ ต้นนี้นะคะ ให้อยู่ที่ ทองรัตนโชติขอที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ มีอยู่สักประมาณสามต้นค่ะ จัดเหลืองให้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเหลืองเพชรอุทัยนะคะ เหลืองเพชรอุทัยเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่านางมณีวาสนานะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนิ้ว นางมณีวาสนาให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้า อสงไขยนะคะ หน้าแดงๆนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยอยู่ในกระถางหกนิ้ว อสงไขยต้นนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นนี้นะคะ กิตติมาศเจตจิรานะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ฟอร์มสวยหน้าสวยเริ่มกัดลายออกพื้นสีชมพูมาแล้ว พื้นเขาจะออกเป็นชมพูอ่อนๆนะคะ เป็นไม้พื้นขาวป้ายเขียว กิตติมาศเจตจิรานะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีอยู่ห้าต้นนะลูกค้าเอาให้ดูเลย หน้าสวยๆทั้งนั้นนะคะ เริ่มติดชมพูมาแล้วนะคะ กิตติมาศเจตจิรา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หมดรุ่นแล้วนะ ล็อตนี้มีเท่านี้นะคะ อีกทีหนึ่งนานเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ห้าต้นนี้ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต้นนี้เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์เอาไปหนึ่งร้อยสามสิบบาท มีสองต้นนะคะ บอนใบกลม ชื่อเพราะเป็นมงคลนะคะ เหมือนช้อนกลมๆนะคะ ไว้ตักตวงเงินทองไว้เรียกทรัพย์เข้าบ้านจ้ะ มีสองต้นนะคะ เรียกทรัพย์จ้ะ นารีสยามนะคะ เป็นบอนกาบนะ เอาไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ต้นนี้โพแก้วนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยสามสิบบาท เช่นเดียวกัน อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าทองสยามนะคะ ใหญ่โตมโหฬารและสวยมาก หน้าสวยมาก อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ลูกค้าไปอัพไซส์กระถางเอาได้เลยล้นๆนะคะ ทองสยามนะ <laughs> มีอยู่สี่ต้นนะคะ หน้าสวย หน้าสวยทั้งหมดเลย ทองสยามขออยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท สวยๆ เบิ่มๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ต้นนี้ไก่เศรษฐีนะคะ วันนี้มีไก่สองตัวเนาะ มีไก่ฟ้าพญาลอกับไก่เศรษฐี ไก่เศรษฐีไซส์ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อัพกระถางได้ล้นหกมากๆแล้ว ไก่เศรษฐีนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าหวานๆ หน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดใหญ่ๆสวยๆ ธาตุบางแก้วไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ปราสาทเพชรนะคะ ป้ายสวยๆ โอ้โห อันนี้หลอดใหม่กับป้ายนะจ๊ะ ไม่หลุด ปราสาทเพชรนะคะ กระถางห้านิ้วนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มีอยู่สัก สามสี่ ต้นเนี่ย ที่ป้ายสวยๆ นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ก็สวย แล้วก็อันนี้นะคะ ปราสาทเพชร สองร้อยบาทจ้า ต้นนี้สายพระเนตรนะคะ ไซส์ตั้งแม่พันธุ์ได้แล้ว กัดสีเต็มแม็กแบบนี้เลยนะคะ สายพระเนตรมีสองกระถาง ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปอัพขึ้นเก้าขึ้นสิบได้เลยลูกค้า สองห้าศูนย์นะคะ กว่าจะกัดสีเต็มขนาดนี้นะจ๊ะ น่าจะลงหัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคมไม้เหลืองใบกลมแบบนี้เลย อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไม้เหลืองใบกลมเดือนสิงหาคม ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ สิริมงคลดีนะคะ กระถางหกนิ้วฟอร์มสวยๆเลย หน้าเริ่มอมชมพูมาแล้ว สิริมงคลดีนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เหนือดวงนะคะ เหนือดวงอยู่ในกระถางหกนิ้วจ้ะ ป้ายสวย อันนี้ป้ายไม่แบ่งใครเลยนะ มาเต็มนะคะ เดี๋ยวเล็งหลอดใหม่ให้ หลอดใหม่ก็ป้ายนะคะ หลอดใหม่ก็ป้ายไม่หลุดแน่นอน เหนือดวงนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง อ่ะ อันนี้ต้นที่สองจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท เหนือดวงนะคะ วันนี้แบ่งให้สองต้นจ้า ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ค่าส่งจะเป็นแบบเหมาเหมา โอน สี่สิบ บาท ปลายทาง หกสิบ บาท ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ ลูกค้าดูให้คุ้มค่าส่งได้เลยนะคะ ค่าส่งคิดให้แบบเหมา จัดส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้นะคะ ส่วนมากเป็นไซส์กระถาง หก นิ้วทั้งหมด เกือบทั้งหมดนะคะ เป็นไซส์กระถาง หก นิ้วเกือบทั้งหมด เอาไปตั้งต้นแม่ไปอัพขึ้น เก้า นิ้ว สิบ นิ้วได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ อ้อ อย่าลืม แม่ค้าแถมไม้ค้ำบอนด้วยนะ มีของแถมให้ก็คือไม้ค้ำบอนให้ทุกต้นนะคะ ให้แบบล้อมลวดเส้นเดียวไปให้นะ ซี เอฟ หนึ่งต้นแม่ค้าก็ส่งให้ มีปลายทางจัดส่งได้ทั่วประเทศจ้า สะดวกโอนหรือปลายทางทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ